จำก่อนนะ concept ก่อนนะ artery แปลว่าไหลออก vein แปลว่าไหลเข้า เพราะฉะนั้นถ้าไหลออกแสดงต่อกับอะไรห้อง ventricle ทีนี้ artery กับ vein เนี่ยมันมีตัวเชื่อมตรงกลางนะคะ เราเรียกเขาว่า capillary นะคะก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของเส้นเลือด blood vessel นะเส้นเลือดเป็นส่วนที่ต่อมาจากหัวใจนะคะถ้าเป็นเลือดแดงคือ artery จะต่อจากห้องล่าง เลือดดำคือ vein จะต่อเข้าห้องบน เพราะฉะนั้น artery แปลว่าอะไรลูก แปลว่าเลือดไหลออกหัวใจ เรียก artery โอเคปะและ vein แปลว่าเลือดไหลไหลเข้าหัวใจ จำก่อนนะ concept ก่อนนะ artery แปลว่าไหลออกนะคะ vein แปลว่าไหลเข้า เพราะฉะนั้นถ้าไหลออกแสดงต่อกับอะไรห้อง ventricle อันนี้จะเป็นหัวใจสมบัติคล้ายๆ ventricle คือหัวใจห้องล่าง สมบัติจะเหมือนห้อง ventricle เพราะมันไหลออกจากหัวใจ คือมันต่อจาก ventricle มาถูกไหมใช่ปะนั่นเหมือน ventricle แต่ขณะที่ห้องบน vein จะเหมือนห้องอะไร จะเหมือน A อะไรลูก atrium คือต่อห้องบนมานะคนหนึ่งไหลเข้าคนหนึ่งไหลออกนะคะ โดยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ของ artery จะมีออกซิเจนสูง ยกเว้นอะไรสองเส้นคืออะไรคะ pulmonary กับ arm อะไรลูก umbilical artery สองเส้นนี้จะเหมือน vein และเช่นเดียวกันกับการ vein ส่วนใหญ่อะไรออกซิเจนต่ำถูกปะออกซิเจนต่ำยกเว้นสองเส้นก็คือ umbilical vein กับ pulmonary vein เหมือน artery โอเคปะ artery ออกซิเจนสูง และแน่นอนค่ะลูก มันใกล้ ventricle แรงดันดีไม่ดี ventricle ห้องล่าง บีบแรง แรงดันดี เมื่อแรงดันดีค่ะ เขาบอกว่าลิ้นไม่ต้องมีวาล์วช่วยรักษาแรงดัน ไม่ต้องมีลิ้น และผนังไหมคะ หนา พอผนังหนาเนี่ยน้องเส้นตรงเส้นผ่าศูนย์กลางความจุข้างในจะมากหรือน้อย มากหรือน้อย น้อยจำไว้นะ เพราะผนังหนา พอผนังหนาความจุด้านในจะน้อย นี่คือเหตุผลเลยนะผนังหนาความจุด้านในจะน้อย โอเคปะนะฮะเมื่อเทียบกับ vein ต้องดู vein vein นะ ผนังเป็นไงลูก ผนังบางกว่า vein ผนังบางกว่าฉะนั้นความจุข้างในจะมากกว่า อันนี้มาก อันนี้น้อย โอเคไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางของ vein จึงกว้างที่สุด และ vein มีลิ้น แต่ artery จะได้ความหนาแทนหนาสุด นะคะ vein จุเลือดได้มากถึง 60 ถึง 70% เลือดเนี่ยส่วนใหญ่ในร่างกายอยู่ใน vein เพราะช่องตรงกลางมันใหญ่ แต่ vein จุเลือดเยอะจริงแต่ถ้าตอนมีบาดแผลอะไรตายก่อน เฮ้ยคิดดีๆระวังระวังระวังเวลามีบาดแผลใครตายก่อน เลือด vein ขาด ยังไม่ตาย artery ขาดเลือดพุ่งถึงเพดาน ตายก่อนแต่ถ้าตาย artery ตายก่อนเพราะ artery ไหลเร็วเลือดไม่เยอะจริงแต่มันไหลเร็ว vein เลือดเยอะแต่ไหลช้า โอเคไหม นะคะ นะเพราะฉะนั้นนี่ค่ะ ไหลเร็ว งั้นตายเร็ว <laughs> ตายก่อนบาดแผลอันนี้ตรงนี้ตายก่อน โอเคไหม vein ไหลช้ากว่านะคะ artery อยู่ลึกลงไปมองไม่เห็น vein สามารถมองเห็นจากภายนอกได้ นะคะเขาบอกว่า artery นะสิ่งที่ชอบมากคือสมัยก่อนเนี่ย คนสมัยก่อนเวลาไม่มีอะไรให้ดูเนี่ยนะสิ่งที่คนสมัยก่อนชอบดูมาก เป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจมากนะว่าชอบดูอะไรกัน สมัยยุคที่ไม่มีโทรทัศน์ คือต้องเข้าใจก่อนนะยุคที่มีภาพยนตร์เนี่ย นะคะภาพยนตร์ที่มีความนิยม1 ใน 3ของคนดูภาพยนตร์เนี่ยนิยมดูภาพยนตร์สยองขวัญ เคยรู้สึกไหม หนังสยองขวัญหนัง thriller เนี่ยจะมีประมาณ1 ใน 3ของตลาดหนังภาพยนตร์เนี่ยหนังภาพยนตร์บ้านตลาดภาพยนตร์เนี่ยในโลกนี้จะมีหนัง3ประเภท คืออะไรบ้าง thriller action comedy ถูกปะ ตลาดหนังในโลกเนี่ยค่ะจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆคือ thriller action comedy เป็นหนัง mass ที่คนชอบดู ถูกปะ คืออย่างพี่ก็ชอบดูหนังแอคชั่นถูกปะแอคชั่นอควาแมนเงี้ย ตบกันมันตีสามเอาตีศูนย์ไล่ฟาดถูกไหมฮะฟาดกันแบบเลือดสาดเงี้ยฮะหรือถ้าน้องชอบดู comedy ก็ ขำขันรักใสๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พวก thriller แบบหนีฆาตกรโรคจิต <laughs> ใช่ป่ะ เขาบอกว่าหนัง3เรื่องเนี้ย มันสะท้อนมันลดภาวะจริง ในโลกของมนุษย์ มันเป็นการตอบสนองเรื่องสัญญาณด้านมืดของมนุษย์ โดยหนังเขาบอกหนัง thriller เนี่ยตอบสนองความหวาดกลัว หนังแอคชั่นกระตุ้นอะดรีนาลีน หนัง comedy กระตุ้นแบบว่า โลกความฝันอะที่มันเป็นจริงไม่ได้เช่นอยากมีผัว <laughs> ขึ้นคานอยู่อยากมีผัวก็ดูหนัง comedy ใช่ไหมพระเอกนางเอกจูจีกันแล้วก็มโนว่าเราเป็นนางเอกใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหนัง แอคชั่นหนัง thriller เนี่ยน้องหรือหนังแอคชั่นเนี่ยมันจะซ้อนเห็นภาพคือคนสมัยก่อนถ้าไม่มีหนังพวกนี้ดูอ่ะเขาชอบไปดูตามลานประหาร คือรู้ว่าเวลาประหารนักโทษเนี่ยนะ เขาบอกว่าคนจะแห่กันมาเยอะมากเลย มามุง ที่เป็นคำที่มาคำว่าไทยมุงอะค่ะ ไทยมุงก็คือมุงรอบๆเว้ย แล้วเวลาประหารก็คือ รู้ไหมนักโทษไทยสมัยก่อนคืออะไรพนมดอกไม้อะแล้วก็อยู่กับหลักใช่ป่ะแล้วก็เอาดาบค่ะน้องฟันชั่ว เขาบอกแรงดันในเลือด artery ตรงคอเนี่ยสูงมากมันจะเลือดที่พุ่งไปประมาณเมตรหนึ่งเลยนะ พุ่งไปประมาณเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่ง พุ่งมันเมตรหนึ่งคนดูก็เอ๊ะ อะไรนะ สะใจ จริงๆคนสมัยก่อนอย่างนี้จริงๆเพราะว่าน้องไม่สามารถ หาดูหนังดูที่ไหนได้ครับแม่ความหมายไหมนะคะที่แรงดันใน artery นะคะกับใน vein ไม่เหมือนกันแรง artery ใช้หัวใจเป็นหลักแต่ใน vein นะคะน้องมันจะต้องมีอย่างอื่นช่วยเช่น ตัวเส้นเลือดต้องบีบตัวด้วยกล้ามเนื้อรอบๆต้องบีบตัวไล่เลือด ต้องมีลิ้นและจังหวะที่น้องหายใจเข้ามันจะเกิดแรงสูบสูบอากาศเข้าสูบเลือดกลับเข้าใจไหมคือ vein ความดันมันแรงดันมันน้อยมันเลยต้องใช้แรงดันอื่นช่วยนะคะเขาเพราะว่าแรงดัน vein เนี่ยต่ำสุดน้องดูว่า นะคะขณะที่แรงดันสูงสุดจะอยู่ใน artery เห็นไหม ทีนี้ artery กับ vein เนี่ยมันมีตัวเชื่อมตรงกลาง นะคะเราเรียกเขาว่า capillary นะเราเรียกเขาว่า capillary capillary คือคนเชื่อมตรงกลางระหว่าง artery กับ vein โดยตัว capillary เนี่ยน้องจะเป็นหลอดขนาดเล็กเล็กมากนะเล็กจิ๋วเลยนะเล็กจิ๋วเลยขนาดประมาณ7ไมโครเมตรเล็กมากนะคะขนาดของมันเนี่ยตรงเนี้ย7ไมโครเมตร7ไมโครเมตรเพราะเมตรหนึ่งอะแบ่งเป็นล้านส่วน และไอเนี่ยเอาไป7ส่วน เมตรหนึ่งอะซอยเป็น7ช่องล้านช่องและไอเนี่ยขนาดเท่ากับ7ช่องเล็กมาก7ไมโครเมตร นะคะเล็กมากนะเรียก capillary ตัวเนี้ยมันจะเป็นผนังบางสุด แคบสุดเล็กสุด ผนังบางสุดแคบสุด เล็กสุดและไหลช้าสุด เหตุผลที่บางสุดเล็กสุดก็เพราะบางเพราะมันจะเป็นตัวที่เลือดแลกเปลี่ยนสาร เข้าใจความหมายไหมเลือดแดงไหลไปตัว capillary จะได้ปล่อยสารได้ และกลับทาง vein บางสุด แคบสุดเพราะมันเล็กสุด7ไมครอนเองก็เลยเล็กสุด และเลือดไหลช้าสุดเพราะอะไรเพราะหลักการของท่อน้ำต้องจำได้ ท่อน้ำ ใหญ่ ถูกไหมท่อน้ำขนาดใหญ่ไหลเร็วหรือช้า ไหลช้า ท่อน้ำเล็กๆไหลเร็ว อันเนี้ยถ้าลองคิดสภาพนะ capillary เนี่ยเป็นท่อเล็กๆจำนวนมหาศาล มันก็เหมือนท่อขนาดอะไรคะลูก ท่อขนาดใหญ่เบ้อเร่อเลย เข้าใจความหมายไหมพื้นที่หน้าตัดมันเยอะมากเพราะมีหลายเยอะมากอะ่ะเหมือนท่อใหญ่แต่มันเป็นท่อเล็กๆรวมกัน ถ้าท่อเล็กของมันหมดอ่ะมันรวมกัน พื้นที่หน้าตัดมันจะเยอะมากถูกไหมถ้าเทียบ artery นะเมื่อ artery ไหลเข้า capillary ความเร็วแล้วเลยเป็นไงตกลง get ปะความเร็วก็เลยตกลงนะคะ นี่คือความเร็วไหลช้าสุด นะคะ แต่ความดันกลับปานกลาง ความดันต่ำสุดอยู่ที่ vein เห็นปะ ข้อสอบมหิดล ข้อสอบเตรียมชอบมาก คือเอาตัวเนี้ยมาถามว่าเรียงลำดับสิ พอสังเกตมันไม่มีไปทิศทางเดียวกัน มันมีบางอย่างบางคนขึ้นบางคนลดเข้าใจความหมายไหมบางอย่างคนนี้ชนะบางอย่างคนนั้นแพ้ มันผลัดกันแพ้กันชนะ มันสับไปสับมามันงง ประเด็นคือน้องต้องมีความเข้าใจของหลักการของเส้นเลือดทั้ง3แบบ แล้วก็ตอบให้ถูก get ไหมนะคะ โดยข้อสอบทั้งเตรียมมหิดลก็จะออกกันเงี้ยอย่างเมามันเลย รู้ได้ไงเป็น artery อ๋อผนังหนาค่ะ ไม่มีลิ้น รู้ได้ไงเป็น vein ผนังบางค่ะ มีลิ้น เล็กมากๆเป็น capillary อย่างเงี้ยมหิดลรูปนี้มาออก เนี่ยหรอปะให้เรียงลำดับความดันซิเรียงความเร็วซิเห็นไหมน้องก็ต้องเรียงได้